สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากบันทึกเคล็ดวิชาพิสดารของหยางซือนะคะ วันนี้เราจะมาตามติดสถานการณ์ขับขันมากๆในบทที่ 186ถึง190 ค่ะ
ครับผม เป็นตอนที่ชีวิตราชครูเซินหงนี่ แขวนอยู่บนเส้นด้ายจริง
ใช่ค่ะ แล้วความหวังสุดท้ายก็ดันไปตกอยู่ที่หยางซือกับวิธีการที่เรียกว่าคาดไม่ถึงเลยดีกว่า
ๆ ตอนนั้นบรรยากาศในห้องนี่คงตึงเครียดสุด ๆ เลยนะครับ ราชครูก็ใกล้จะหมดลม ปรมาจารย์ทั้งสามทั้งหลิวหลิง เจิ้งเฟย จวงเซียนก็แบบสายหน้ากันหมดแล้ว
หมดปัญญาแล้วจริง ๆ นะคะจักรพรรดิเซินจุยเองก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากหันไปพึ่งหยางซือคนที่เพิ่งโผล่มาเนี่ย
คือต้องเข้าใจก่อนว่าหยางซือเนี่ยเขามีความรู้เรื่องพิษจากการอ่านตำราเยอะก็จริงนะครับ แบบว่าอ่านมาเป็นพันๆเล่มเลย แต่ว่า
แต่ว่าเป็นแค่ทฤษฎี
ใช่ครับ เป็นความรู้ในตำราไม่ใช่ประสบการณ์ตรงๆเลย พอมาเจอสถานการณ์จริงตรงหน้าแบบนี้ มันก็ท้าทายมาก ถึงจะพอมีพื้นฐานอยู่บ้างก็เถอะ
แล้วหยางซือก็ไม่รอช้าเลยนะคะ หยิบขวดส่วนผสมผิด 10 ชนิดออกมาเลย ท่ามกลางสายตาแบบไม่เชื่อสุดๆของทุกคน โดยเฉพาะปรมาจารย์หลิวหลิงนี่ดูจะไม่พอใจมากๆ
ครับ มองว่ามันบ้าบินเกินไปหน่อย
แต่หยางซือกลับดูสบายๆมากเลยนะคะ เทพิษจากขวดนู้นใส่ขวดนี้เหมือนรินน้ำชาเลย ไม่มีชั่งไม่มีตวงอะไรทั้งนั้น
โห ทำเอาปรมาจารย์ทั้งสามนี้แทบจะล้มถึงยืนเลยครับ มันขัดกับหลักการปรุงยาทุกอย่างเลย โดยเฉพาะยาพิษเนี่ยต้องเป๊ะมาก
ต้องแม่นยำเรื่องปริมาณลำดับเวลาใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องครับ แต่นี่หยางซือทำเหมือนด้นสดเลย เหมือนเอาชีวิตราชครูมาเสี่ยงเล่นๆ ปรมาจารย์หลิวหลิงนี่ถึงกับทนดูไม่ได้เลยครับ
แต่หยางซือก็ไม่สนใจนะคะ ก้มหน้าก้มตาปรุงยาแป๊บเดียวจริง ๆ เสร็จแล้วก็ประกาศสำเร็จแล้ว แล้วก็ยื่นขวดยาให้จักรพรรดิเลย บอกรีบป้อนด่วน
จักรพรรดิเส้นจุยตอนนั้นคงแบบ ยืนอยู่ปากเหวเลยแหละครับ มองยาในมือที มองหน้าซีดๆของราชครูที
แต่สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจป้องยาลงไป เพราะมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริง ๆ
ครับ แล้วพอยาลงคอไปเท่านั้นแหละ อาการราชครูนี่ทรุดฮวบเลย ตาเหลือกค้าง ชักกระตุกอย่างแรงเลยครับ แล้วก็
นิ่งไปเลยเหรอคะ
ครับ นิ่งสนิทจักรพรรดิเส้นจุยนี่ปล่อยโฮเลย ปรมาจารย์หลิวหลิงก็หันขวับมาชี้หน้าหยางซือเลยบอกว่าเป็นฆาตกรทำราชครูตาย
แต่เรื่องมันพีคตรงนี้ค่ะ หยางซือกลับเดินเข้าไปนิ่ง ๆ บอกว่าราชครูยังไม่ตายแล้วก็
แล้วก็อะไรครับ
เพี้ยตบหน้าฉาดใหญ่เลยค่ะ เสียงดังลั่นห้องเลย ทุกคนคงแบบช็อกตาตั้ง
โอ้ทำอะไรของเขาเนี่ย
ยังไม่พอค่ะ ที่ช็อกกว่าคือ ราชครูที่คิดว่าตายไปแล้ว กลับไอแคกๆออกมาพ่นยาออกมาหน่อยนึงแล้วลืมตาโพลงฟื้นขึ้นมาหน้าตาเฉยเลย
ฮะ จริงเหรอครับเนี่ย ฟื้นได้ไง
ฟื้นแล้วยังลุกขึ้นยืนคุยได้อีกต่างหาก หยางซือถึงเฉลยว่าจริง ๆ ยามันได้ผลนะ แต่จักรพรรดิน่ะรีบป้อนเกินไป ยาเลยไปอุดหลอดลม ที่ตกไปเมื่อกี้คือช่วยให้หายใจ
อ๋อ อ อย่างนี้นี่เอง รอดไปแบบบุดหวิดจริง
หวุดหวิดมากค่ะ แต่หยางซือก็บอกว่ายานี้แค่ประทังอาการชั่วคราวนะ ทางรอดจริงๆ คือต้องทะลวงสู่ขอบเขตจงซือให้ได้
ๆ ซึ่งเป็นระดับพลังที่เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมสร้างร่างกายยืดอายุไขได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ พอราชครูได้ยินว่ามีทางรอด ก็รีบตกลงทันที ใครจะไม่อยากอยู่ต่อล่ะคะ
แล้วก็มาถึงวิธีรักษาที่ พิลึกสุดๆเลยครับ หยางซือสั่งให้คนไปตามนางรำสวยๆ หุ่นดีๆ มาหลายคนเลย
นางรำเอามาทำอะไรคะ
ให้นางรำพวกนั้นถอดเสื้อผ้าออก เหลือแต่ชุดชั้นในแบบว่าวิว แล้วก็กระซิบบอกจักรพรรดิให้ไปหายาปลุกกำหนัดมาด้วย
ยาปลุกกำหนัด นี่มันเหมือนฉากในหอนางโลมมากกว่ารักษาคนป่วยนะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ จักรพรรดิกับปรมาจารย์ทั้งสามนี่คงอาปากค้างเลย งงว่านี่มันวิธีรักษาแบบไหนกันแน่
แล้วทำยังไงต่อคะ ให้ยาให้รำเหรอ
ครับ ให้ราชครูกินยาปลุกกำหนัดเข้าไป แล้วก็ให้เข้าไปร่ายรำอยู่ท่ามกลางนางรำพวกนั้นแหละครับ ด้วยฤทธิ์ยาบวกกับภาพตรงหน้า แป๊บเดียว ราชครูก็เริ่มมีอาการแล้วครับ ตาแดงก่ำหายใจหอบ ตัวร้อน คุมตัวเองแทบไม่อยู่
โห และหยางซือทำไงต่อคะ ปล่อยไปเลย
เปล่าครับ พอเห็นราชครูทำท่าจะทนไม่ไหว จะพุ่งเข้าหานางรำแล้วเนี่ย หยางซือก็เข้าไป สับสันคอเปรี้ยง สลบไปเลย
อ้าว สลบซะงั้น แล้วปลุกขึ้นมาใหม่
ครับ ให้จักรพรรดิปลุกขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำๆวนไปเรื่อยๆ พอจะคุมไม่อยู่ก็สับคอให้สลบ แล้วก็ปลุกใหม่ โดยหยางซือบอกให้จักรพรรดิอ้างว่าเป็นฝีมือตัวเองทุกครั้งที่สับคอ
ทำซ้ำๆแบบนั้นเลยเหรอคะ มันจะช่วยได้ยังไง
ตอนนั้นทุกคนก็คงคิดแบบนั้นแหละครับ วุ่นวายสับสนไปหมด ปรมาจารย์เจิ้งเฟยถึงกับบ่นออกมาเลยว่า วิธีบ้าๆแบบนี้ไม่มีทางสำเร็จหรอก
แต่แล้ว
แต่แล้วจู่ๆครับ หลังจากถูกปลุกขึ้นมารอบล่าสุด ราชครูเซินหงก็นั่งขัดสมาธิลงกับพื้นเลย พลังงานสีทองนี่พุ่งออกมาจากร่างสำเร็จครับ เขาทะลวงสู่ขอบเขตจงซือได้จริง
โห เหลือเชื่อ แล้วหยางซืออธิบายไว้ยังไงคะทำไมวิธีนี้ถึงได้ผล
อ๋อ หยางซื่ออธิบายว่า เพราะราชครูฝึกสู่สุริยันแผ่เผามาก่อน ซึ่งวิชานี้มาสะสมพลังอย่างไว้ในตัวเยอะมาก การใช้ยาปลุกกำหนัดกับนางรำเนี่ยมันเหมือนไปกระตุ้นสัญชาตญาณดิบ แล้วก็พลังอย่างที่สะสมไว้เนี่ยให้มันปะทุออกมาสุด
แล้วการตบให้สลบล่ะคะ
ๆ อ๋อ อันนั้นหยางซือบอกว่าเขาแอบใช้ปราณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นพลังภายในของเขาเนี่ยทะลวงเปิดจุดเส้นลมปราณที่มันติดขัด ให้ราชครูทุกครั้งที่ตบให้สลบ พอทุกอย่างมันถึงจุดที่พอดีเป๊ะ การทะลวงขอบเหตุมันก็เกิดขึ้นเอง
อัจฉริยะจริง ๆ เหล่าปรมาจารย์นี่คมทึ่งไปเลยสิคะ จากที่เคยต่อต้าน
ทึ่งสิครับ อ้าปากค้างกันเป็นแถว ยอมรับในตัวหยางซือแบบหมดใจเลย ปรมาจารย์เจิ้งเฟยนี่ถึงก็พูดเปรยๆเลยนะ ว่าอยากลองวิธีนี้ดูบ้าง
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ ตอนหยางซือกำลังจะกลับมีคนมาพอดี
ใช่ครับ ลู่สวินกับหวังเชาสองครูดาวรุ่งอัจฉริยะ มาขอเข้าเฝ้าจักรพรรดิพอดีเลย
ประเด็นคือสองคนนี้ไม่รู้จักหน้าตาหยางซือตัวจริงที่นั่งอยู่ในห้องนั้นด้วย ซึ่งก็คือจางซูเยนหรือหยางซือของเรานี่แหละ
ครับ เห็นเป็นแค่ชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก็คือหยางซือนั่นแหละ ก็เลยมองข้ามไปเลย แบบว่าไม่ได้สนใจ ด้วยความที่มั่นใจในพรสวรรค์ตัวเองสูงอะนะครับ
แล้วลู่สวินก็เข้าเรื่องเลยค่ะ ขอยืมเงินจักรพรรดิตั้ง 3 ล้านเหรียญทอง
3 ล้าน เอาไปทำอะไรเยอะแยะครับ
อ้างว่าจะเอาไปเป็นค่าเข้าพบท่านหยางซือตัวจริง เพื่อจะขอฝากตัวเป็นศิษย์แล้วยังมั่นใจมากๆด้วยนะคะ ว่าหยางซือเนี่ยต้องรับตัวเองเป็นศิษย์แน่ ๆ แล้วก็จะคืนเงินก้อนนี้ให้ด้วย
โห มั่นใจเบอร์นั้นเลย
นั่นน่ะสิคะหยางซือตัวจริงที่นั่งฟังอยู่เงียบๆเลย อดถามขึ้นมาไม่ได้ แต่ยังไม่เปิดเผยตัวนะคะ ถามไปว่าทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น ว่าหยางซือจะรับพวกท่านเป็นศิษย์แถมยังคืนเงินให้ด้วย
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากครับ ความมั่นใจของสองอัจฉริยะนี่มันมาจากไหนกันแน่ และพอรู้ความจริงว่าคนที่ตัวเองมองข้ามไปเมื่อกี้ คือคนที่อุตส่าห์จะไปยืมเงินเพื่อมาหาเนี่ย จะทำหน้ายังไง
ช่างเป็นสถานการณ์ที่ย้อนแย้งแล้วก็น่าติดตามต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ